นี่เกิดเป็นสาวๆเนี่ยระวังให้ดีโดยเฉพาะสาวโสดอย่างน้องลี
ระวังอะไรจ๊ะ
อืม
ไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาหลอกว่าจะมาแต่งงานขันหมากสินสอดทองมั่นจะต้องเตรียมงานได้หมดเลยนะเดี๋ยวพี่จะยกขันหมากเป็นทองเท่านั้นเงินเท่านี้
อ๋อ อื
จะมาขอ
ม
รับปากไว้แล้ว
สุดท้ายเทงานแต่งครับเธอช้ำใจเธอเอาหลักฐานทุกอย่างมาบอกกับนักข่าวแล้วก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยแล้วประวัติของผู้ชายคนนี้ก็ไม่ธรรมดาอายุสามสิบปีและเป็นนักกีฬาฟุตบอลสโมสรชื่อดังด้วย
นั่นไง
เอา
อ่าสาวน้อยวัยยี่สิบปีพร้อมกับคุณแม่และครอบครัวครับก็เลยไปแจ้งความที่สภ.ละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ให้เอาผิดกับนายเอ็มวัยสามสิบปีว่าที่เจ้าบ่าวซึ่งเป็นนักฟุตบอลสโมสรชื่อดังแห่งหนึ่งที่สุรินทร์ หลอกว่าแม่ตายให้ฝ่ายหญิงช่วยเรื่องเงิน แล้วหลอกว่าจะแต่งงานด้วยสุดท้ายเทงานแต่ง เจ้าสาวเตรียมจัดงานหมดไป สามสี่ แสนคุณเอ้ย
อืม
แม่ของผู้เสียหายบอกว่านายเอ็มโทรมาคุยเรื่องงานแต่งด้วย แล้วบอกว่าเนี่ยแม่ช่วยหาฤกษ์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวจะแต่งกับลูกสาวแม่น่ะ
เรียบร้อย มันก็อยู่อีกนานหน่อยสิบสี่กุมภานี่มันมัน
ก็ได้ฤกษ์มาว่ายี่สิบหกกุมภาพันธ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
ไวเกินแม่
จากนั้นพ่อของเอ็มก็โทรศัพท์มาแจ้งบอก เนี่ยน้องสาวกับแม่ตายละลูกชายก็เลยไปไม่ได้ ด้วยความเชื่อใจโอนเงินทำบุญไปอีก หมื่นหกพัน
อืม
ส่วนงานแต่งฝ่ายเจ้าสาวก็จัดเตรียมงานไว้ทุกอย่างทั้งสถานที่เครื่องดื่มโต๊ะจีนเห็นไหม เนี่ยเขาเตรียมหมดเลยแต่งบ้านเจ้าสาวตามธรรมเนียมเนาะ แต่นายเอ็มก็ไม่มาอ้างว่าพี่สะใภ้หอบสินสอดหนีไปหมด จนกระทั่งมารู้ความจริงว่าทุกอย่าง หลอกลวงหมดเลย
โอ้โห
ฟังคุณแม่หน่อยครับ
ตั้งแต่นัดกันพ่อเขาก็โทรมาหาแม่ทุกระยะ เขาก็ไม่เคยว่าเออนู่นนี่นั่นจะไม่ทำนะแม่ทำให้มันเถอะไอเอ็มแม่สงสารมันลูกผมเหลือคนเดียวตอนที่แม่เสียไปก็เสียใจนู่นนี่นั่นเราก็ช่วยร้องเขา เราก็เสียใจเขาต้องการเงินอะไรเราเห็นเขาดีเราก็ให้เขาโกหกเราอ่ะเราไม่รู้อ่ะแต่เรารู้มาภายหลังแล้วเราเจ็บใจมาก
ส่วนสาววัยยี่สิบปีเล่าให้ฟังว่ารู้จักคบหากับนายเอ็มมาเกือบหนึ่งปีระหว่างคบกันฝ่ายชายเอาเงินจากตนหลายครั้งตนก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเขาเดือดร้อนจริงก็เห็นว่าเป็นแฟนกันอะเอาทองที่มีไปจำนำแล้วเอาตังไปให้ผู้ชาย ระหว่างนั้นก็อ้างว่าแม่กับน้องสาวเนี่ยป่วยโควิดแล้วเสียชีวิต ขอให้แม่ตนเนี่ยช่วยทำบุญค่างานศพด้วย เนี่ยก็จ่ายไปโอนไป มกราคมที่ผ่านมาฝ่ายชายเอาสร้อยทองน้ำหนักสามบาทมาให้ตนใส่ แล้วบอกว่าเนี่ย น้องเป็นหลักประกันนะว่าพี่รักน้องจริงเดี๋ยวเราจะแต่งงานกัน ทำให้ตนเองเชื่อคำพูดหมดเลย เขาบอกแม่กับตนเองว่า วันแต่งนะเดี๋ยวจะเอาสินสอดมาน่ะแปดแสน ทองคำหกบาทและจะมีนักฟุตบอลนักกีฬาชื่อดังมาร่วมงานหลายคนเลย แม่ก็หลงเชื่อไปหาฤกษ์จัดงานแต่งจัดเตรียมสถานที่ของชำร่วยโต๊ะจงโต๊ะจีนสี่สิบโต๊ะอ่ะ แล้ววันจัดงานแต่งบุกรสามวันเนี่ยนะ ตนก็เอาทองที่เอ็มให้ไว้เนี่ยน้ำหนักสามบาทใช่ไหม
อืม
จะเอาไปอัพเป็นหกบาท ไปถึงร้านทองนั้นทองบอกทองปลอมหนู
โอ้หมดกัน
เออ จนถึงวันแต่งงานเอ็มโทรมาบอกว่าเนี่ยพี่สะใภ้หอบสินสอดหนีไปหมดเลยอ่ะ เนี่ยแล้วก็ทิ้งพ่อไว้ที่ปั๊มน้ำมัน อืม
หลอกแล้วหลอกอีก
หลอกอีกแล้วยังมารู้อีกทีหนึ่งว่าที่บอกว่าแม่กับน้องสาวตายเพราะโควิดเนี่ยเป็นการเอาภาพของคนอื่นที่ตายมาหลอกฮะ
แต่หลอกแบบนี้เหมือนแช่งแม่ตัวเองเนาะ
เออ
อืม
ผู้เสียหายบอกว่าเสียใจมากไม่คิดว่าเอ็มจะมาหลอกลวงตนเองกับครอบครัวแบบนี้
พอหนูเริ่มสงสัยไอ้ตัวเนี้ยหนูสงสัยว่าทำไม
ทำให้อับอาย อยากให้ตำรวจดำเนินคดีไม่อยากให้ไปหลอกใครอีก
ว่าเป็นชื่อใคร
เอาละฟังฝ่ายหญิงนะ
ค่ะ
ฝ่ายชายอยู่ไหนอะ
ที่มันมี
ยังไม่มานะฮะ
อืม
รอฟังอีกด้านหนึ่งละกัน
รอฟังเอ็มครับเอ็มมีเหตุผลอะไร
ค่ะ อืม
ตามที่ฝ่ายหญิงเขาบอกมาหรือเปล่าที่ไปหลอกลวงเขาหลายหลายเรื่องเนี่ย
ค่ะ อืม
เรื่องเงินเรื่องทอง
ตอนอะไร
เรื่องกำหนดงานแต่งเนี่ย
อืม
ยังไง
ก็เริ่ม
อืม
อยากฟังจากเอ็มนะ
แต่ฝ่ายหญิงมีหลักฐานนะ
อืม
อืม
เอ็มถ้าหากว่าจะยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองก็หาหลักฐานมาด้วยเป็นนักบอลแถวสุรินทร์ด้วยเนาะ
อืม โอ
แมนๆหน่อย
๊ยเขารู้จักกันอืม
อ่ากลัวจะเสียอนาคตอืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง